สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ หลังจากที่กินข้าวกินน้ำชอปปิ้งอยู่ข้างในแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ ก็เลยเข้ามาโลตัสต่อล่ะค่ะมาซื้อของโลตัสเนาะค่ะเนาะซื้อของอยู่ของกินค่ะก็สิกลับบ้านเนาะค่ะเนาะฝนสิมาค่ะ เมื่อกี้นี่รู้สึกว่าตกใส่ยายเพ็ญหลายเม็ดอยู่ค่ะ เนาะ I feel look like have rain <laughs> บรรยากาศข้างบนค่ะทุกคนขาวแบบนี้แหละค่ะ ฝนตกใส่ยายเพ็ญเนาะเมื่อกี้เนาะเบิ่งคุณทิมฝ่าวใหญ่เลยย่านฝน มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อกับบรรยากาศนอกบ้านล่ะค่ะมื้อนี้ Go home เนาะ อย่าอย่าเพิ่งตกเรือฝนเลยเบิ่งท้องฟ้าค่ะทุกคนท้องฟ้า ขาวไปหมดเลย ยิ่งมื้อเช้าก็ตกเนาะค่ะเนาะมื้อเช้าบ้านยายเพ็ญก็ตกเลยค่ะ มาซื้อของจับจ่ายตลาดเนาะค่ะเนาะมื้อนี้บรรยากาศอยู่ในอำเภอพยัคฆ์เด้อค่ะเด้ออำเภอพยัคฆ์ฟ้าครึ้มฝนไปหมดเลย ไม่มีแดดเลย เป็นจังซี่มาหลายมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะบรรยากาศแบบนี้ก็เฮ็ดให้เจ็บไข้ได้ป่วยได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าฝนตกบ่อยๆ Yeah, have rain every day like this maybe make you sick. รักษาสุขภาพด้วยค่ะเด้อ เอฟ ซี ยายเพ็ญสุบองสุบอนเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะเลี้ยวมาตั้งพี่กับบ้านยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะเลี้ยวมาทางเกษตรวิสัยไปทางยโสไปทางพี่เนาะค่ะเนาะอ่าก็คือไปบ้านยายเพ็ญแหละค่ะทางนี้กับ little bit little bit เลย ไม่มีแดดเลย ไม่รู้ว่าบรรยากาศทางอื่นเป็นไงแน่เนาะค่ะ คือบ้านยายเพ็ญบ่ค่ะทุกคน เป็นฟ้าเป็นฝนบ่ค่ะ ตั้งแต่กินข้าวอยู่เนาะค่ะเนาะก็ลมวีวีแหละค่ะ อยู่ร้านอาหารมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ลมตลอดเลย ยายเพ็ญก็ อ่าแฮงแต่ว่าย้านฝนตกแต่แต่อยู่ ร้านอาหารแล้วเนาะค่ะเนาะ Time we eat look like have rain เนาะค่ะนี่
Yes.
Yeah, big wind. ลมตลอดเวลา ยายเพ็ญว่าตกแท้เด้อ ตอนอยู่ร้านอาหารเนาะค่ะเนาะ ท้องฟ้าโอ้ย ขาวไปเบิดอะลูก Look upstairs ค่ะนี่ white everywhere เนาะ โอ้ยเบิ่งท้องฟ้าทุกคน พร้อมสิเป็นฟ้าเป็นฝนได้ตลอดเวลาเลยเด้นี่ ก้อนเมฆกลุ่มนี่ หนา หนาตึบเลย ขาวไปหมดทุกที่ ซื้อของอยู่ของกินหลายอย่างหลายแนวล่ะค่ะ ทุกอาทิตย์เนาะค่ะเนาะก็สิเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกกับ สามีฝรั่งวัยเกษียณเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่เลาบ่ทันเกษียณ อ่ายายเพ็ญก็เข้า เอ่อจับจ่ายซื้อของแบบนี้ล่ะค่ะ อาทิตย์ละสองเที่ยสามเที่ยบางครั้งเนาะค่ะเนาะ จับจ่ายซื้อของ บรรยากาศสองข้างทางค่ะทุกคนค่ะ ออกจากพะยัคฆ์ไปบ้านยายเพ็ญก็สิบกว่ากิโลเนาะค่ะเนาะ แป๊บเดียวค่ะ ไม่ไกล แวะปั๊มก่อนเนาะค่ะเนาะ ปั๊มน้ำมัน นี่แหละค่ะปั๊มน้ำมัน มองนี่ที่ ยายเพ็ญกับ เอ่อ สามีแวะมากินข้าวอยู่เรื่อยเนาะค่ะเนาะ How much เต็มถังใช่ไหม
B seven four.
เอ่อเต็มถังค่ะ บี เซเว่น ค่ะ ปั๊มนี่แหละค่ะ เข้าไปทางในเนาะค่ะเนาะแม่ทั้งพูนล่ะค่ะทุกคนค่ะร้านอาหารจะอยู่ด้านในเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญน่ะ มากินเป็นประจำ กำลังมาฮอดบ้านค่ะทุกคนค่ะ หนีฝนเนาะค่ะเนาะฝนตก <laughs> ฝนตกห้ามกลางทางค่ะทุกคนค่ะจะว่าอีหยังแน่อีหยังแน่หลายอย่างหลายแนวค่ะนี่ ต้นหอมเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญสิเอ่อทำการแยกค่ะระหว่างครัว ฝรั่งกับครัวอีสานเนาะค่ะเนาะ <laughs> ไปช้อปปิ้งมาค่ะสิประมาณนี้แหละค่ะจังทุกคนหูเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะชีวิต เอ่อ ประจำวันยายเพ็ญมีฝรั่งบ้านนอกเนาะค่ะเนาะถ้าถ้าไปช้อปปิ้งก็สิประมาณนี้ค่ะ มาฮอดบ้านเลยก็ทำการแยกค่ะทุกคนค่ะแยกครัวไผครัวมันเนาะค่ะเนาะ ไอเป็นของสามีมันเลยเนาะโอเค for you ให้เราช่วยแยกเนาะค่ะเนาะ อย่างแน่อะไรหลายอย่างหลายแนว ของใช้ทั้งนั้น ของอยู่ของกินพร้อมค่ะทุกคนค่ะ แตกไหมไม่แตก นมเนาะค่ะเนาะทั้งนมทั้งกะทิ ขนมขนม แล้วก็สิซอยแยกไปสิเลยค่ะทุกคนค่ะ แยกออกไป มาทำมาไทยเด้อค่ะเด้อ ถึงหอดบ้านเนาะค่ะเนาะโอ้ยฝนตกทำ อันนี้จะเป็นอ่า กล้วยตากค่ะทุกคนค่ะกล้วยตากกับอินทผลัมตากเนาะค่ะเนาะ หมากคู่แม่ยายเพ็ญ ไผ่ คนที่ใครหมดเนาะค่ะเนาะต้องซื้อมาติดบ้านไว้ได้อีหยังได้อันนี้แตงเล่าเนาะค่ะเนาะแตงที่เราหั่นอ่ากินสลัดเล่าล่ะค่ะผักใส่บัวเนาะค่ะเนาะผักใส่บัวแบ่งให้แม่นะเดี๋ยวเงาะมาเงาะมาโลนึงขนมจีนเนาะค่ะเนาะซื้อมาให้แม่นะค่ะทุกคนค่ะขาดไม่ได้ของมัก <laughs> ของมักเนาะค่ะเนาะเออยังไม่หมดยังไม่หมดนี่อย่างไรกีวีมาพร้อมพริกมาทักมาทายเลยค่ะเด้อรู้ว่าบรรยากาศถ้าเกิดเป็นจังไดค่ะทุกคนฝนตกบ่ค่ะบ้านยายเพ็ญกับจังหูนั่นแหละค่ะตื่นขึ้นฝนก็ตกเนาะค่ะเนาะตื่นขึ้นฝนตกอ่าไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารกันรุ่นว่าฝนสิตกห้ามบ่เนาะค่ะเนาะหลายอย่างหลายแนวเอามาแล้วก็มาแยกกันเอามาแยกเอามาปั่นกัน <laughs> เอามาปั่นกันเนาะค่ะเนาะเนี่ยกำลังซื้อกะทิมาหลายเลยเพราะว่าเนื่องจากว่ายายเพ็ญกับสามียายเพ็ญอีกมักเฮ็ดน้ำปั่นไหมค่ะทุกคนค่ะเฮ็ดน้ำปั่นดื่มกินนะคะเมื่อวานก็น้ำปั่นกล้วยเนาะค่ะเนาะค่ะใส่กะทิใส่น้ำผึ้งสินะคะปั่นกินแบบนี้นะคะมันก็จะหอมกะทิเนาะค่ะเนาะหวานก็จะหวานย้อนอ่าน้ำผึ้งนั่นแหละค่ะทุกคน <laughs> สูตรสูตรน้ำปั่นยายเพ็ญกับสามีเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็อาหารเช้าเราเนาะค่ะเนาะ อุบิเหตุอุบิเหตุนี่ก็ปลาทูเนาะค่ะเนาะอันนี้จะเป็นคั่วอีสานค่ะทุกคนค่ะคั่วฝรั่งนี่รู้สึกว่าจะเบิดแล้วหมดแล้ว อันนี้จะเป็นกล้วยอีสานค่ะแยกแล้วเรียบร้อย อย่าเพิ่งก็มาทักมาทายได้ค่ะเด้อกับคลิปนี่แหละค่ะไปช้อปปิ้งเนาะค่ะเนาะพาเราไปตัดผมน้ำกับทุกคนกับวันนี้ไปตัดผมแล้วก็ไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารนั่นแหละค่ะกินข้าวแล้วก็ ไปอ่าตลาดทางในเนาะค่ะเนาะไปซื้อของนี่แหละค่ะซื้อ ดอกไม้น้ำเนาะค่ะเนาะเนื่องจากว่าพรุ่งนี้เป็นวันพระนะคะ แล้วก็ เข้าช้อปปิ้งอยู่ในโลตัสกลับมาบ้านนี่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวหลายอย่างหลายแนวเลยล่ะค่ะมื้อนี้แต่ก็หนีฝนพร้อมแล้วกันเนาะ <laughs> หนีฝนมากค่ะทุกคนค่ะ <laughs> คลิปหน้าพอกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะค่ะเด้อติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะขอให้เป็นความสุขค่ะสวัสดีค่ะ